นี่นะคะ เราได้เอาดินมาใส่แล้วเนาะจ้ะ ใส่ดินนะคะ เอาดินมาใส่เพิ่มเนาะจ้ะ แล้วก็โรยผงนะคะ กันมดนะคะ เนี่ยค่ะ ผงมดนะจ๊ะ โอ้ยเนาะแดดออกร้อนมากเลยค่ะ อันนี้ช่วง6 โมงเย็นนะคะ ร้อนยังกับอะไรเลย ร้อนมาก สวัสดีจ้า มาถึงสวนสาธารณะแล้วจ้า ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนจริงๆ ฝนหยุดตกปั๊บ ร้อนปุ๊บเลยจ้า ไม่ได้พาไปปั่นจักรยานเลยค่ะ เพราะช่วงนี้เนาะค่ะ เคยปั่นไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ งูเยอะมาก แล้วเขาติดป้ายไว้เนาะค่ะว่าระวังงูเนาะจ้ะ ไปเจองูจริงๆค่ะ งูเยอะก็เลยไม่เข้าเลยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันต้นไม้เยอะเนาะค่ะ มันเป็นเหมือนป่าเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้พาไปเนาะจ้ะ สัก2-3 เดือนก่อนนะคะ เพราะช่วงเนี้ยฝนตกบ่อยเนาะจ้ะ งูเลยเยอะ ไปเดินกันดีกว่าจ้า มาเลย กลับไปนะคะ จะไปเก็บพริกนะคะ พริกแดงเต็มต้นเลยค่ะ ยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวกลับไปเราจะเก็บเนาะจ้ะ คิดเมนูไว้แล้วเนาะจ้ะว่าจะทำอะไร เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ เอาปลาที่เราแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เอามาไว้ข้างนอกเลยนะคะ เพราะว่ามันแข็งเนาะจ้ะ ว่าจะตำน้ำพริกปลาดุกนะจ๊ะ คิดแล้วก็แซ่บแต่ลืมไปว่า ลืมแช่ข้าวเหนียวนะคะ แต่ไม่เป็นไรเรายังมีข้าวสวยอยู่นะจ๊ะ ที่เราหุงไว้แช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ เมนูวันนี้สุดยอดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะออกมาเดินก่อนนะคะ เมื่อกี้เดินมาเจอเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านถามว่า เมื่อวานพายุเป็นยังไงบ้างที่บ้าน ที่บ้านไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ แต่ว่าบอกเขาว่าที่บ้านไม่ได้เป็นอะไร เพียงแต่ว่าผักหลังบ้านเนาะจ้ะ ลมแรงเขาบอกว่าที่บ้านเขานะคะอะไรเนาะกำแพงนะคะ กำแพงล้มนะจ๊ะ แล้วก็ต้นไม้ กำแพงบ้านนะคะล้มแล้วก็ต้นไม้ล้ม แต่ต้นไม้ไม่ใหญ่นะจ๊ะเขาบอก แต่ทุกอย่างโอเค แล้วก็เขาว่าลูกหลานมาอยู่ด้วย <laughs> แกอายุเยอะแล้วเนาะจ๊ะ แกว่าลูกหลานมาอยู่ด้วย เพราะว่ากลัวไฟดับเนาะจ๊ะ ลมแรงมากเลยค่ะ กลัวกลัวตอนแรกกลัวมากเลยค่ะ แต่แฟนว่าอันนี้มาแค่มาไม่ค่อยแรงนะคะ แกบอก แต่ถ้าเจอพายุที่ชื่อว่าอะไรเนาะเฮอริเคนไอซ์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ อันนั้นโอ้โหถล่มเลยค่ะ เราต้องออกจาก <laughs> บ้านนะคะ ไปที่อื่นเนาะค่ะ ว่าถ้าพัดแรงมาก แฟนบอกอย่างนี้นะคะ ก็ที่เดินมาเดินนะคะ ก็เจอบางบ้านนะจ๊ะ กำแพงล้มค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ล้มนะคะ แต่ไม่โดนตัวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าพายุเข้าที่นี่เนาะค่ะ แต่บางพื้นที่นะคะ บ้านไปหมดเลยค่ะ ถ้าเจอบางพื้นที่เนาะค่ะ แล้วก็น้ำท่วมนะคะ แต่ทางนี้ไม่โดนนะคะ ทางนี้ก็ลมแรงอย่างเดียวนะคะ จะมีบางบ้านที่รับความเสียหายเนาะจ้ะ จะมีบางบ้านเท่านั้นที่รับความเสียหายก็คือกำแพงล้มต้นไม้ล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นหลังคานะคะ หลังคามันเป็นชิ้นส่วนนะคะ เป็นชิ้นหลังคาเนาะค่ะ บางทีชิ้นหลังคาก็ปลิวโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปแล้วจ้าเขาตัดหญ้านะจ้าเสียงดังนะจ้าไปแล้วค่ะ อุ้ยน้ำขึ้นเยอะเลยเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนตกโอ้ตัวนี้จะเต็มแล้วเนี่ย โอ้ หนุ่มน้อยมาตกปลาแต่เช้าเลย <laughs> หนุ่มน้อยพวกเด็กน้อยมาตกปลาแต่เช้าเลยค่ะ มาเก็บพริกกันจ้า ก่อนที่จะเก็บพริกนะคะ เมื่อกี้ได้ถอนไปแล้วนะคะ กะหล่ำปลีนะคะ ได้ถอนออกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาโดนเมลอนของเราเนาะค่ะ นี่จ้า ก็เลยเก็บ ได้เด็ดไปแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวมาเก็บพริกเลยค่ะโอ้ยดูคุณสามีสิคะ เอาต้นพริกที่มันหักเนาะค่ะ เอามาเสียบกระถางไว้ โอ้ยตาย เก็บพริกเลยจ้า ว่าจะเก็บตั้งแต่เมื่อวานเนาะค่ะ โอ้ยแต่เมื่อวาน ลมก็แรงอยู่เมื่อวานตอนเย็นเนาะจ้ะ เลยไม่ได้เอามาเก็บ แดงเต็มต้นเลยจ้า ออกไปเดินนะคะ กลับมาก็มาเก็บพริกเนาะค่ะ แฟนโรย ผงฆ่ามดเนาะค่ะ มดเยอะมาก มดตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยเป็นผงขาวๆเนี่ยค่ะ ไหนเนาะผง เนี่ยค่ะ กลิ่นแรงมาก วันนี้ได้เมนูเด็ดเลยค่ะคิดไว้แล้วนะจ๊ะ เมื่อเช้าก็เลยเอาปลาออกเนาะค่ะจะตำน้ำพริกนะคะ ลวกผัก น้ำพริกลวกผักโอ้ยแต่ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวไว้เลยเนาะค่ะ กินกับข้าวสวยแซ่บๆเหมือนกันเลย เก็บแช่ช่องฟรีซไว้ ตำส้มตำเนาะค่ะโอ้ยคือจะแซ่บ แม่ไม่ได้ไปซื้อมะละกอเลยตำแตงก็หมดแล้วโอ้ตำแตงแตงก็หมดแล้ว ตัวมีแตงก็ตำเกือบทุกวันเนาะจ้ะ เผ็ดมากค่ะพริกเนี่ยเผ็ดมาก เดี๋ยวไปทางโน้น เดินอ้อมเลยมีแค่นี้ก็เดินอ้อม เม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ เผ็ดมากค่ะอันนี้ เม็ดยาวไม่ค่อยเผ็ดนะคะ สู้พริกบ้านเราไม่ได้พริกบ้านเราเผ็ดมาก พริกจินดาเนาะค่ะอันนี้ เดี๋ยวไอ้ที่ร่วงไปก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ <laughs> ไอ้ที่ร่วงไม่เก็บนะคะเอาไว้ให้มัน งอกมาตามธรรมชาติเนาะค่ะ <laughs> ว้าย ดินน้ำมัดไว้ไม่งั้นโอ้ยไปหมดเลยต้นพริก ขาดไม่ได้คือพริกนะคะ เป็นคนที่กินเผ็ดมากเลยค่ะ เม็ดยาวๆนะคะนี้ ยาวๆอวบๆนะคะ แต่กินกับไส้กรอกเผ็ดพอดีนะคะไม่เผ็ดมาก อยากทำไส้กรอกเองจนค่ะไส้กรอกอีสานบ้านเรานะจ๊ะ แต่ยังว่าเครื่องไม่ครบอ่ะ มันจะอร่อยไหม เครื่องไม่ครบจะอร่อยไหมคะทำไส้กรอกเนี่ย แต่เขามีไส้ขายนะคะไปดูแล้วนะจ๊ะ มีไส้ นี่จ้า วันนี้ได้แค่นี้เองค่ะ ได้กระหล่ำมา2 ยอดนะคะได้แขนงกระหล่ำมา2 ยอดแล้วก็พริกเนาะจ้ะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นมีหรือเปล่า ได้แค่นี้เองทางนี้ ไปแล้วค่ะร้อนมากไปทำกับข้าวดีกว่า ร้อนมากๆร้อนมากๆ